A E I O U A E I O U มันขยับพร้อมกันเลยวะ A E I O U ใครที่ข้ามรั้วผ่านช้าที่สุดจะเป็นคนแพ้นะคะ น้องๆ คะก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามาดูของอัปเดตจากทาง Free Fire กันก่อนเลยนะคะ ทุกคนนี่เข้าไปตรงร้านค้าเลย เพกาซัสพัดถิ่นสยายปีกเพลิงแห่งชัยชนะ พร้อมท่าทางทุกคนเป็นสกายวิงใหม่นะคะ ทุกคนนี่ก็สุ่มไปแล้วเรียบร้อย ไหนเราลองมาดูภาพเต็มกันซิว่าเป็นยังไงบ้างฟึบฟึบอ่าขี่ม้ามานะคะเฮ้ยโอ้โหโคตรเท่ทุกคนขอดูอีกรอบนึงโอ้โห โอ้โห มีการสยายปีกด้วย ก็จะเป็นม้านะคะ ไว้ตอนโดดร่มนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นนี่ท่าทางสกายวิงนะคะทุกคน ก็กิจกรรมนะคะ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ต้องรีบๆไปสุ่มนะคะทุกคน อ่า ทุกคน กิจกรรมต่อมานะคะ หอคอยผู้กล้าแรมเพจนะคะ ซื้อหนึ่งคุ้มถึง ยี่สิบแปด เลยนะคะ ทุกคน แฟชั่นสี่สีพร้อมเอฟเฟกต์พิเศษสุดคุ้มนะคะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน หนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยนร่างท่าทางผู้นำแอนิเมชันเปิดตัวและยังมีเอฟเฟกต์ไฟเร่าร้อนนั่นเองนะคะทุกคนนี่ลองเข้าไปดู เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เปลี่ยนสีได้ด้วย โคตรเท่ทุกคนนี่ อันนี้คืออิมก็สุ่มไปแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ ก็จะใช้สีโทเค็นนะคะทุกคน สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนชุดของชุดได้เลยนะทุกคนนี่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเปลี่ยนสีอื่นก็ได้ นี่ดูโบนัสพิเศษตัวนี้ก่อนอุปกรณ์แปลงกายสวมใส่ในคอลเลกชันนะคะ และเปลี่ยนรูปร่างระหว่างลงเล่นด้วย นี่ท่าทางผู้นำลองนำเต้นในห้องล็อบบี้ นี่ก็จะให้เพื่อนเต้นเป็นเพื่อนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแอนิเมชันปรากฏตัวนะคะ นี่ตอนเข้าร่วมทีมท่าโคตรเท่ ต่อมานะคะนี่เป็นท่าเต้นนะคะ แสดงเอฟเฟกต์พิเศษในห้องหน้าล็อบบี้นะคะทุกคน กิจกรรมตัวนี้นะคะ ทุกคนมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ทุกคนต้องรีบๆสุ่มนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยค่ะกิจกรรมนะคะ ให้น้องๆมาเล่นเกม A E I O U นะคะ ทุกคนนั่นก็คือเกมอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรชุดโกโกวาอะไรสักอย่างให้น้องๆแต่งตัวสีเขียวมาแล้วก็พี่จะใส่ชุดสีเหลืองนั่นเองนี่เรามาดูชุดสีเขียวเอาที่แบบใกล้เคียงที่สุดเพราะว่าไม่มีชุดโกโกวาเราจะเริ่มจากตรงนี้ไปถึงจุดนู่น จุดนู่นก็คือตรงนี้ตรงเสาพี่จะยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็พูดว่า A E I O U ถ้าเกิดว่าสิ้นสุดคำว่า U อ่ะทุกคนต้องหยุด ถ้าเกิดใครไม่หยุดก็คือตุย โอเคเนาะ เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะต้องหันหลังก่อน หันหน้าไปหาก็คือตุยต้องหยุดนะคะ อ่ะ มาพร้อมกันหรือยัง ลอง test ลอง test ลอง test ก่อน test รอบหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม A E I O U เห็นนะเมื่อกี้ใครใครขยับอ่ะ อ่ะ รอบที่สองเอาจริงแล้วนะ รอบที่สอง A E I O U เอออ่าเจอแล้ว คนนี้ใครเอ่ย ไม่ได้ไปต่อ น้องไอซ์เสียใจด้วยนะคะ A E I O U โอ้เอ้ยน้องแมว A E I O U ข้างหลังเห็นข้างหลัง สตางค์ <laughs> เรียบร้อย ใครข้ามจุดนี้ไปก็คือจะได้เล่นรอบสองนะ อะไรนะ A E I O U เอ้ยรอบนี้ไม่ทันเอาใหม่ A E I O U A E I O U เอ้ย เห็นเห็นเห็น ที่เหลือคือผ่านแล้วนะ ยกเว้นสองคนนี้ ยกเว้นสองคนนี้ A I O U เอ้ยเอาขยับทำไม ขยับก็เท่ากับตาย พีมี่ ที่เหลือไปจุดเดิมเลยครับ จุดเดิม เฮ้ยพี่อยากเปลี่ยน map ว่ะ เปลี่ยน map ดีกว่า เปลี่ยน map เปลี่ยน map มันวงมาแล้ว ตามมาตามมา อ่ะ โอเค พร้อมแล้วนะ A E I O U A E I O U A E I O U เอ้ย เห็น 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 วิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน A E I O U A E I O U A E I O U โอ้โห เต็มเลยเมื่อกี้ เต็ม คนนี้ คนนี้รู้สึกจะช้าสุด เรียบร้อย A E I O U A E I O U เฮ้ย มันหยุดพร้อมกันเลยวะ A E I O U อ่า คนนี้ผ่านไปแล้ว A E I O U เมื่อกี้ไม่เห็นเฉยๆนะ เหลือสองคน A E I O U A E I O U ให้ผ่านแล้วกัน ให้ผ่านแล้วกัน เฮ้ย รอบนี้ฆ่าไปแค่คนเดียวเองอะอ่ะ A E I O U A E I O U ที่มันพร้อมกันมากเลยอะ A E I O U เฮ้ย เฮ้ย เราช้าสุดเลยอะใครเนี่ย ที่แรกคิดว่าจะชนะนะเนี่ย เรียบร้อยน้องภูมิ A E I O U โอ้โห ชัดเจน น้องมิว A E I O U เฮ้ย พร้อมกัน A E I O U เฮ้ย รอบนี้ไม่เห็น A E I O U A E I O U A E I O U เอ้ยทำไมรอบนี้ผ่านเยอะจังวะอ่าอ่าให้ผ่านหมดแล้วกันให้ผ่านหมดแล้วกัน พร้อมยังพร้อมยัง A E I O U เรียบร้อยโอปอ A E I O U A E I O U A E I O U มันขยับพร้อมกันเลยวะ A E I O U A E I O U เฮ้ยมันขยับพร้อมกันเลยวะเฮ้ยอ่าเห็นนะ เตยขยับขยับอ่ะ A E I O U A E I O U A E I O U ใครช้าสุด จำไม่ได้แล้วนะคะ A E I O U A E I O U เฮ้ยทำไมรอบนี้ผ่านเยอะจังวะ อ่ะ มา เอาใหม่ คนที่ผ่านก็คือต้องข้ามกระโดดรั้วตรงนี้มานะคะ อ่ะ เฮ้ย วงบีบแล้ว อ่ะ A E I O U เฮ้ย เมื่อกี้เห็น ซากุระ ช้าสุด A E I O U A E I O U คือช้าสุด น้องเดีย อ่ะ เหลือสองคน ยังยังเฮ้ย เฮ้ย ถอยไปก่อน ถอยไปก่อน ถอยไป ถอยไป ยังไม่ได้นี่เลย A E I O U ใครที่ข้ามรั้วผ่านช้าที่สุดจะเป็นคนแพ้นะคะ A E I O U อ่า ข้ามเร็วเกิน U แล้วทำไมไม่หยุด U แล้วทำไมไม่หยุด อ่ะ น้องคนนี้นะคะ ใครอะหน้าคุ้นๆ ปันปันอีกแล้ว ปันปันอีกแล้ว
ตอนแรกหนูนึกว่าพี่เดียจะได้
<laughs> ไม่ คือพี่แบบพี่พูดพูดว่า U แล้วอะแต่เดียวคือกระโดดข้ามมา ยังวิ่งแล้วก็กระโดดข้ามมา มันก็เลยไม่ทันไง